ห้า วิธีให้กำลังใจตัวเองที่ถูกต้องเพื่อไม่รู้สึกโดดเดี่ยว สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง มายเซท Spark ช่องนี้มีแต่พลังบวก เราจะนำสาระดีๆ ที่มีประโยชน์ เพื่อการให้ความรู้มาเรียบเรียงเป็นบทความให้กับทุกๆท่าน และในวันนี้เราจะมาเพิ่มเติมความรู้ให้กับท่าน ในเรื่องที่น่าศึกษากันอีกเรื่องนะคะ นั่นก็คือเรื่อง ห้า วิธีให้กำลังใจตัวเองที่ถูกต้อง เพื่อไม่รู้สึกโดดเดี่ยว เป็นหัวข้อที่สำคัญมาก เพราะความรู้สึกโดดเดี่ยวและท้อแท้ เป็นอุปสรรคทางจิตใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการเริ่มต้นใหม่ และการใช้เครือข่ายความสัมพันธ์ เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างโอกาส โดยไม่ต้องใช้เงินทุน บทความ ห้า กลยุทธ์ในการสร้าง และใช้เครือข่ายทางสังคมในเชิงบวก เพื่อให้ผู้ที่ท้อแท้ รู้สึกว่าตนเองไม่ได้อยู่คนเดียว และมีช่องทางในการหางาน และสร้างธุรกิจอย่างเป็นรูปธรรม พร้อมด้วยบทนำที่เข้าถึงความรู้สึกโดดเดี่ยว และบทสรุปที่ยอดเยี่ยม เพื่อผลักดันการลงมือทำค่ะ ความรู้สึกโดดเดี่ยว คืออุปสรรคที่มองไม่เห็น Inspiration Hook ท่ามกลางปัญหาที่ถาโถมเข้ามา ทั้งความกังวลเรื่องอายุ เงินเก็บที่ลดน้อยลง หรือข้อจำกัดด้านสุขภาพ มีความรู้สึกหนึ่งที่มักจะกัดกินเราจากภายในอย่างเงียบๆ นั่นคือความโดดเดี่ยว คุณอาจรู้สึกเหมือนกำลังต่อสู้กับปัญหาเหล่านี้อยู่คนเดียว และความคิดที่ว่า ไม่มีใครเข้าใจหรอก หรือ ฉันคงเป็นภาระของคนอื่น มักจะทำให้คุณยิ่งเก็บตัว และหลีกหนีจากโอกาสทางสังคม แต่คุณรู้ไหมว่า กุญแจสำคัญในการก้าวข้ามความท้อแท้ และการหาโอกาสใหม่ๆ คือ ผู้คน เครือข่ายความสัมพันธ์ที่คุณสร้างมาตลอดชีวิต ไม่ใช่แค่รายชื่อในโทรศัพท์ แต่คือระบบสนับสนุน หรือ support system และตลาดงานลับ ที่สามารถให้ทั้งกำลังใจและงานการที่คุณต้องการได้ การให้กำลังใจตัวเองที่ถูกต้อง ไม่ใช่แค่พูดกับตัวเองในกระจก แต่คือการเปิดประตูให้ตัวเองเชื่อมต่อกับโลกภายนอกอย่างชาญฉลาด เพื่อไม่ให้รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป บทความนี้จะนำเสนอ ห้า วิธีให้กำลังใจตัวเองที่ถูกต้อง โดยเน้นการสร้าง รักษา และใช้พลังของเครือข่ายความสัมพันธ์ ในการสร้างโอกาสทางธุรกิจ และการทำงาน เพื่อให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวในเดินทางครั้งสำคัญนี้ วิธีที่ หนึ่ง reactivate การปลุกเครือข่ายที่หลับไหลให้ตื่นขึ้น หนึ่งจุดหนึ่ง การสร้างแผนผังเครือข่าย สาม วง The Three Ring Network Map ความท้อแท้มักจะมองข้ามคนที่เราเคยรู้จัก จงสร้างแผนผังเพื่อประเมินความสัมพันธ์ที่มีค่าของคุณ วงใน The Inner Circle จะเป็น ห้าถึงสิบ คน จะเป็นในส่วนของครอบครัว เพื่อนสนิท mentor ที่คุณเชื่อใจ คนเหล่านี้คือแหล่งให้กำลังใจและความช่วยเหลือเร่งด่วน พวกเขาจะให้ความจริงใจและไม่ตัดสินคุณ วงกลาง The Professional Circle จะเป็น สิบถึงยี่สิบ คน อดีตเพื่อนร่วมงาน หัวหน้างานเก่า ลูกค้าเก่า ซัพพลายเออร์ คนเหล่านี้คือแหล่งข้อมูลด้านอาชีพและโอกาสทางธุรกิจโดยตรง วงนอก The Acquaintance Circle เป็น ยี่สิบ ขึ้นไป เพื่อนร่วมรุ่น ผู้ที่เคยเจอกันในงานสัมมนา คนที่คุณรู้จักผ่านเพื่อน คนเหล่านี้คือแหล่งข้อมูลใหม่ และเป็นสะพานเชื่อมโยงไปยังเครือข่ายใหม่ๆ หนึ่งจุดสอง กฎ ห้า ต่อ หนึ่ง ในการเริ่มต้นใหม่ The Five and Reconnect Rule การติดต่อกลับไปหาคนที่เราห่างเหินไปอาจเป็นเรื่องน่ากลัว จงใช้กฎ ห้า ต่อ หนึ่ง เพื่อลดแรงกดดัน อย่าขอความช่วยเหลือทันที ในการติดต่อ ห้า ครั้งแรก ให้เน้นไปที่การให้คุณค่า หรือถามสารทุกข์สุขดิบเท่านั้น เช่น แสดงความยินดีกับความสำเร็จของเขา ถามถึงงานที่เขาทำ ครั้งที่ หก ค่อยเริ่มขอคำแนะนำ เมื่อความสัมพันธ์ได้รับการฟื้นฟูแล้ว ค่อยส่งข้อความสั้นๆ เพื่อขอคำแนะนำ ไม่ใช่ขอเงินหรืองาน เช่น คุณเอครับ ด้วยประสบการณ์ที่คุณมีในอุตสาหกรรมนี้ หรือการเงิน ดิฉันอยากขอคำแนะนำสั้นๆ สิบห้า นาที เรื่องแนวทางการเริ่มต้นธุรกิจของดิฉันคะ การขอคำแนะนำเป็นการแสดงความเคารพต่อประสบการณ์ของเขา และเปิดโอกาสให้เขาช่วยเหลือได้โดยไม่รู้สึกกดดัน วิธีที่ สอง Value Exchange การเปลี่ยนจากผู้ขอเป็นผู้ให้คุณค่า สองจุดหนึ่ง การนำเสนอบริการแลกเปลี่ยน Skill Bartering เมื่อคุณไม่มีเงินทุน การแลกเปลี่ยนทักษะคือกลยุทธ์ที่ฉลาดที่สุดในการเข้าถึงทรัพยากรที่จำเป็น และสร้างความรู้สึกเป็นประโยชน์ ค้นหาสิ่งที่คุณมี คุณอาจไม่มีเงินจ้างดีไซเนอร์ทำนามบัตร แต่คุณมีความสามารถในการจัดทำบัญชีหรือแก้ไขภาษาไทย เสนอการแลกเปลี่ยน เช่น ฉันจะช่วยจัดระบบบัญชีให้คุณ สาม ชั่วโมง ถ้าคุณช่วยฉันออกแบบโลโก้ ธุรกิจให้ฉันหนึ่งชิ้น การแลกเปลี่ยนนี้ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองมีค่าและมีทุนที่จะนำไปใช้ได้ด้วย
สองจุดสอง การเป็น mentor หรือโค้ชโดยไม่คิดเงิน หรือ giving back การให้กำลังใจตัวเองที่ดีที่สุด คือการให้กำลังใจคนอื่น เมื่อคุณอยู่ในวัยที่มีประสบการณ์ คุณสามารถช่วยคนรุ่นใหม่ได้ และการเป็นผู้ให้จะทำให้คุณรู้สึกมีพลังและควบคุมสถานการณ์ได้ เปิดรับ mentee หนึ่งคน เสนอตัวเป็นพี่เลี้ยงให้กับนักศึกษาจบใหม่หรือคนรุ่นใหม่ ที่เพิ่งเริ่มต้นอาชีพในสายงานที่คุณเชี่ยวชาญ การถ่ายทอดความรู้จะช่วยให้คุณทบทวนทักษะของคุณเอง และยืนยันว่าประสบการณ์ของคุณยังมีค่า วิธีที่ สาม การใช้พลังของกลุ่มที่มองโลกในแง่ดี Community Sourcing สามจุดหนึ่ง การเข้าร่วมชุมชนผู้รอดชีวิต หรือ Survivor Community ความรู้สึกโดดเดี่ยวจะหายไปเมื่อคุณพบคนที่เข้าใจปัญหาเดียวกันกับคุณ หากลุ่มเฉพาะทาง เข้าร่วมกลุ่มออนไลน์หรือออฟไลน์ ที่มุ่งเน้นการแก้ปัญหาที่ตรงกับคุณ เช่น กลุ่มผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวหลังเกษียณ กลุ่มผู้ที่ทำงานฟรีแลนซ์วัย ห้าสิบ บวก กลุ่มฟื้นฟูสุขภาพ ใช้กฎของการเป็นส่วนร่วม แปดสิบ ยี่สิบ ในการเข้าร่วมกลุ่ม ให้อ่านและเรียนรู้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์และให้ความเห็นหรือแบ่งปันประสบการณ์ของคุณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์การเป็นผู้ฟังที่ดีจะช่วยให้คุณเรียนรู้ช่องทางใหม่ๆ ที่คนอื่นทำสำเร็จแล้ว สามจุดสอง การสร้าง accountability partner หรือคู่หูรับผิดชอบ การมีความรับผิดชอบต่อเป้าหมายร่วมกัน จะช่วยให้คุณไม่ท้อถอยไปคนเดียว หาเพื่อนร่วมทาง เลือกเพื่อนที่มีเป้าหมายคล้ายกัน เช่น หาอาชีพเสริม ลดน้ำหนัก สร้างวินัยการเงิน และนัดหมายคุยกันสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เพื่อทบทวนความก้าวหน้า เน้นการวัดผลที่ไม่ใช่อารมณ์ การพูดคุยควรเน้นไปที่การกระทำที่ทำสำเร็จ เช่น สัปดาห์นี้ฉันติดต่อเครือข่ายไป สาม คน มากกว่าการพูดถึงความรู้สึก เช่น สัปดาห์นี้ฉันรู้สึกดีขึ้น วิธีที่ สี่ Digital Presence หรือการใช้แพลตฟอร์มเพื่อยืนยันตัวตนและคุณค่า สี่จุดหนึ่ง การเปลี่ยน LinkedIn ให้เป็นบัตรเชิญโอกาส อย่ามองแพลตฟอร์มออนไลน์เป็นเพียงที่โชว์ผลงาน แต่ให้มองเป็นเครื่องมือในการประกาศความพร้อมของคุณ อัปเดต headline ให้ชัดเจน เปลี่ยนจากอดีตผู้จัดการฝ่ายเป็นที่ปรึกษาอิสระด้านความเชี่ยวชาญของคุณ ที่พร้อมให้คำปรึกษา โพสต์ Thought Leadership สั้นๆ สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เขียนข้อความสั้นๆ ที่แสดงให้เห็นถึงมุมมองที่เฉียบคมของคุณต่ออุตสาหกรรม การแสดงความรู้จะดึงดูดคนที่กำลังมองหาความเชี่ยวชาญของคุณ สี่จุดสอง การสร้าง Personal Brand ที่เชื่อมโยงกับความจริง ความรู้สึกโดดเดี่ยวมักเกิดจากการที่ตัวตนจริงกับตัวตนที่นำเสนอไม่ตรงกัน จงสร้างแบรนด์ส่วนตัวที่สะท้อนความจริงของคุณ
ใช้เรื่องราวส่วนตัวอย่างมีกลยุทธ์ การแชร์ประสบการณ์ความยากลำบากหรือความผิดพลาด ที่ผ่านพ้นมาแล้ว สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และดึงดูดลูกค้าที่เชื่อมั่นในความจริงใจของคุณกำหนดคุณค่าหลัก สาม ข้อ คุณอยากให้คนจำคุณได้ว่าเป็นคนที่มีคุณค่าหลัก สาม ข้ออะไรบ้าง เช่น ความน่าเชื่อถือ ความเชี่ยวชาญ ความเห็นอกเห็นใจ แล้วใช้ สาม ข้อนี้เป็นแกนหลักในการสื่อสารทุกครั้ง วิธีที่ ห้า Ritual of Self Nurture หรือการสร้างวินัยในการให้พลังบวกกับตนเอง ห้าจุดหนึ่ง การจัดเวลา Me Time เพื่อฟื้นฟูพลังงาน หรือ Recharge Time การให้กำลังใจตัวเองที่ถูกต้อง ต้องเริ่มจากการให้เวลาตัวเองได้พักฟื้นอย่างแท้จริง โดยเฉพาะเมื่อมีข้อจำกัดด้านสุขภาพ กำหนด Digital Free Hour ในแต่ละวันต้องมีหนึ่งชั่วโมงที่คุณตัดการเชื่อมต่อจากหน้าจอทั้งหมด แล้วใช้เวลานั้นทำกิจกรรมที่ฟื้นฟูพลังงานของคุณ เช่น การทำสมาธิ การเดินเบาๆ การอ่านหนังสือ ใช้เทคนิคการมองหาความหวัง ทุกคืนก่อนนอนให้จด สาม สิ่งที่ฉันรอคอยที่จะทำในวันพรุ่งนี้ การฝึกสมองให้มองไปข้างหน้าด้วยความหวัง จะช่วยลดความกังวลและความท้อแท้ ห้าจุดสอง การใช้คำพูดให้กำลังใจที่เน้นความสามารถ หรือ ability focus affirmations เปลี่ยนคำพูด เดิม ฉันจะไม่ท้อแท้ ใหม่ ฉันมีวินัยในการลงมือทำเล็กๆ น้อยๆ ทุกวัน เดิม ฉันไม่ได้โดดเดี่ยว ใหม่ ฉันมีเครือข่ายที่แข็งแกร่ง และฉันพร้อมที่จะสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่น บทสรุปของบทความนี้ก็คือ การจุดประกายไฟแห่งการลงมือทำที่ยอดเยี่ยม หรือ call to action คุณได้เรียนรู้แล้วว่า ความโดดเดี่ยวไม่ใช่ชะตากรรม แต่เป็นเพียงการตัดการเชื่อมต่อที่ฟื้นฟูได้ และเครือข่ายที่คุณมีอยู่แล้วคือสินทรัพย์ที่รอการปลุกให้ตื่น การให้กำลังใจตัวเองที่ถูกต้อง คือการเริ่มต้นใช้เครือข่ายความสัมพันธ์ เพื่อสร้างโอกาสและความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง ถึงเวลาที่คุณต้องเริ่มลงทุนในความสัมพันธ์ของคุณเอง วันนี้เลือกหนึ่งคนในวงกลางของคุณ อดีตเพื่อนร่วมงานหรือคู่ค้า และส่งข้อความสั้นๆ เพื่อแสดงความยินดี หรือถามสารทุกข์สุขดิบ ไม่ต้องขอความช่วยเหลือ สัปดาห์นี้ ลงทะเบียนในแพลตฟอร์ม LinkedIn หรือ Facebook และอัปเดต Headline เพื่อประกาศความพร้อมและคุณค่า ในฐานะผู้เชี่ยวชาญของคุณ นับจากนี้ไปจงเริ่มต้นทุกวันด้วย Ritual of Self Nurture เช่น การทำสมาธิ สิบ นาที หรือการจด สาม สิ่งที่คุณรอคอยที่จะทำ เพื่อสร้างความมั่นคงทางใจก่อนเริ่มงาน จงจำไว้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว และคุณไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์ คุณเริ่มต้นจากการมีประสบการณ์ชีวิตที่เข้มแข็ง และเครือข่ายผู้คนที่พร้อมที่จะช่วยคุณ ขอเพียงคุณกล้าที่จะเอื้อมมือออกไป และลงมือทำตามแผนที่วางไว้ และเราหวังว่า Mindset Spark ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ช่วยจุดประกายความรู้ความเข้าใจให้กับคุณไม่มากก็น้อย ถ้าคุณชื่นชอบวิดีโอนี้ และอยากรับชมเนื้อหาดีๆ แบบนี้อย่าลืมกด subscribe ช่อง Mindset Spark พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกวิดีโอใหม่ที่เราตั้งใจนำมามอบให้คุณ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ